Nadech&Yaya
วันนี้นะครับผมวันนี้เราก็มาแบบว่าระเบิดความมันกันนะครับที่เอเชียทีคนะครับผมก็มากับเลสนะครับผมในแบบว่ารูปโฉมใหม่ของ
อ่า ใช่ค่ะ
Lay's MAXX นะครับผมวันนี้แบบว่าจัดความมันเต็มที่เลย
นี่ ใช่ค่ะวันนี้เป็นแบบว่าปรากฏการณ์ในวงการขนมค่ะเพราะว่ามีชิปส์แนวใหม่ใช่ค่ะมี
ครับ ครับผม ครับผมที่เป็นแบบว่า
ยิ่งยักษ์ยิ่งมัน
อยากมากๆเลยเป็นชิปที่อยากลึกพิเศษนะครับผมนะฮะแล้วก็แบบว่าเก็บกักเนี่ยแบบว่าความเข้มข้นนะฮะเข้มข้นของรสชาติ Lay's MAXX เนี่ยทั้งสองรสชาติไว้ในอนูทุกอนูความอยากเนี่ยได้แบบว่าถึงแบบว่าเต็มที่มากๆเลย
ใช่
รสชาติของทั้งสองคนเป็นรสอะไรบ้างคะ
อร่อย ของย่าเป็น
ของยาย่าเป็น spicy seafood ค่ะใช
ของผมก็เป็นซี่โครงหมูอเมริกันนะฮะผมก็คือแบบว่าเป็นรสชาติที่แบบว่าน่าถูกปากถูกใจ
่ อ่า
แฟนๆเลสทุกคนนะครับผม
ใช่
ทานไปแล้วรสไหนอร่อยกว่ากันคะ
และ
โอ้นี่ต้องให้แฟนๆตัดสินนะฮะลองไปซื้อ่มาทานดูแล้วก็
ใช คนละแนวคนละแนวอือฮึ
คนละแนวนะครับผมอันนึงเป็นสไปเป็นซีฟู้ด
สำหรับคนที่ชอบซีฟู้ดใช่ค่ะ
ก็ ลองของ yaya ดูนะฮะสำหรับคนที่ชอบซี่โครงหมูนะฮะอเมริกันก็ลองนะซองสีฟ้า
ถาม
ใช่
นะครับผม
ถึงความเมื่อกี้เนี่ยความกล้าที่แบบปีนหน้าผากันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็สนุกนะครับผมมันมากๆครับผมแล้วก็มีแบบว่า
สนุกดีอ่า
แก๊กเล็กๆบัดเสียวบัดเสียวหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับผมใช่แต่ก็เหนื่อย
ค่ะแล้ว อีกนิดนึงถ้าพูดถึงวีรกรรมความมันของทั้งสองคนประสบการณ์ที่ไม่ลืมเลยมีอะไรบ้าง
อืม โอ้โหของผมนี่นะน่าจะเป็นเรื่องของ กีฬามากกว่าฮะกีฬาอย่างเช่น
ค่ะ
wakeboard อะไรเงี้ย
แล้วของยาย่าลูก
ซึ่งเจ็บแล้วจำฮะ
เอ่อไม่ เคยไปกระโดดบันจี้ที่นอร์เวย์ค่ะอันนั้นสนุกอืม
โอ้โห
ค่ะเมื่อกี้ขึ้นไป
เมื่อกี้เสียวไหมมีการซ้อมซ้อมซ้อมกันก่อนก็คือครับ
มีขาตรงขาสั่น
มีครับมีซ้อมกันก่อนครับผมก็ได้ลองขึ้นไปกันก่อนจริงๆแล้วสูงนะฮะถือว่าเป็นหน้าผาที่สูงครับ8
ใช่ค่ะมี อืม
เมตรครับผมใช่
เมื่อกี้เห็นมีช็อต yaya หล่นลงมาด้วย
ใช่ครับผมนะฮะผมก็
ใช่
พี่ณเดชน์ใจหาย
บอกว่า ครับผม
วิววิวไหมคะ
มือเกือบเอื้อมไม่ถึงฮะ
เย้โห
<laughs> นะแต่ก็ช่วยไม่ได้ครับผมนะฮะ
อ่าอ่า
รู้สึกไงบ้างคะที่ทางเลยังคงเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์ต่อ เป็นคนดูแลเป็นตัวแทนของ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณทางเลสมากๆครับผมที่ยังให้โอกาสนะฮะผมกับน้องอยู่อะไรเงี้ยครับผม
ใช่ ขอบคุณมากมาก ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งค่ะก็
ใช่ว่า
ยังได้ทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากอืม
หลายปีแล้วครับผมแล้วทีมงานทุกคนก็น่ารักด้วยครับใช่ครับ
ใช่
เมื่อกี้มีช็อตฉ่ำดอกไม้
อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบว่าเรื่องในวันวาเลนไทน์ครับผมก็แบบว่านิดนึงครับผมนิดนึงนะ
ธีมวาเลนไทน์
อันนี้ส่วนตัวไป request เองใช่ไหมคะ
เปล่าครับ <laughs> เป็นกิมมิคครับผม
อ๋อเขาเมาส์กันว่าเหมือนแบบพี่ nadech ใช้งานเนี่ยบังหน้าเอาดอกไม้ให้น้อง
เราอยาก
อ๋อไม่ใช่ครับผมใช่ก็จริงๆก็มีน้องคนเดียวไหนใกล้ๆตัวก็คงให้น้องแหละครับผมนะฮะ
แล้ว ให้ดอกไม้เหรอคะหรือว่าไง
ครับผมฮะ
มีให้ก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
น้องย่าเป็นไงบ้างอะพี่ nadech ให้ท่ามกลางคนเยอะมาก
โห วันนี้อย่างน้อยหนูก็ได้กุหลาบแล้วค่ะ <laughs> อ่า
เออ
จะมีให้คืนเขาไหมคะ
น่ารักดี เดี๋ยวให้ช่อคืนนะพี่ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ครับผม
เรียกว่าควงคู่กันรับทรัพย์วันวาเลนไทน์เลยเนาะ
วันแห่งความรัก
อืมครับผมใช่ก็แต่วันนี้แฟนๆก็มาเยอะนะครับผมนึกว่าจะไม่ค่อยมีคนนะฮะวันนี้ก็มีคนมาเยอะเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
ครับ
ต่อจากงานนี้เดี๋ยวไปกินข้าวอะไรด้วยกันต่อไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะพี่
ไม่มี plan ไปไหนกันเลยเหรอคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
เป็นเทียน
วัดใกล้ๆได้ไหม
ไม่ ไม่ ไม่มีไม่มี
มีคุยกันมาก่อนไหมคะว่าวาเลนไทน์นี่จะยังไงกัน
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไปไหนกันคะเสร็จงาน
ไม่ได้ไปไหนครับ
กลับบ้านเหรอ
กลับบ้านใช่เดี๋ยวก็กลับบ้าน
ผมกลับบ้านครับผม
ซี้กันขนาดนี้ไม่แบบไปกินข้าวกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีกินข้าวนะครับแต่ว่ามันก็แบบว่ากินกันแบบว่ากับเพื่อนๆอะไรนัดกันไปทีอะไรเงี้ยครับผมใช่
หลายๆคน
อืมแต่ว่าไม่ได้มีนอกรอบไปกินแน่นอนนะ
อ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยว
ไม่เหงากันเห
ไม่มี
มีภาพ
รอเมื่อไหร่จะมี
ครับ
เมื่อไหร่จะมีคะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่เหงากันเหรอคะแห่งความรักแต่ทำงานเสร็จก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็มีแม่อยู่ที่บ้านอยู่ครับ
ใช่อ๋อ
ยังเห็นล่าสุดมีเปิดบัญชีไปคู่การ
เปิดบัญชี
อ๋อครับทำบุญนะฮะอันนี้ก็
ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพระป่าครับผมสร้าง
ค่ะ
พระพุทธปางสายญาตินะครับผมก็อยู่ที่วัดป่ากิติยานุสรณ์นะฮะจังหวัดขอนแก่นนะฮะอำเภอภูเวียงนะครับผมก็สร้างพระพุทธรูป นอนยาวประมาณ20กว่าเมตรครับผมครับ
nadech เดินได้พี่ก็
โอเคครับผมก็แม่ตอนนี้แม่ก็ลงบัญชีใน IG น้อง yaya ก็ลงบัญชีไปแล้วก็ใครที่อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมอยากจะร่วมบุญด้วยก็เชิญครับผม
ค่ะ อันนี้คือเป็นทำคู่กัน
ทำบุญคู่กันอีกครับผมก็มีคนบริจาค50
คู่กัน
บาทก็มีนะครับผมซึ่งเม็ดเงินจำนวนแต่ละครั้งที่บริจาคเนี่ยเป็นเม็ดเงินที่ไม่ได้มีมากเลยคือเป็นปริมาณน้อยแต่ว่าบริจาคคนบริจาคเข้ามาเรื่อยๆก็ถือว่าตอนนี้แบบว่าได้ยอด 400,000 กว่าแล้วก็ถือว่าขออนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมบุญด้วยครับผมใช่
เป็นคู่บุญกันตลอดเลยไหมคะ
ก็ด้วยความที่ว่าแม่ก็คุยกันนะครับผมก็เขาอยากให้แบบว่าทำบุญด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วก็วัยรุ่นสมัยนี้ก็ห่างวัดห่างธรรมะเยอะนะฮะก็เราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับเด็กๆน้องๆทุกคนด้วยที่แบบว่าจะได้หันเข้ามาหาทางธรรมะด้วยอะไรเงี้ยนอกจากจะแบบสนใจในเรื่องโลกมากเกินไปอะไรเงี้ยครับ
nadech เนี่ยนะ
พี่ nadech ร้อน
แตกเต็มเลย ยาเช็ดเหงื่อเลย
น้องยาช่วยพี่ณเดชน์หน่อยลูกเดี๋ยวไม่หล่อเนาะ
ทางหน้าผากหน้าผากไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณครับ
อาข้างนี้หน่อยลูก
เดี๋ยวไม่รอ
ไม่
เต็มที่
เดี๋ยวไม่รอ
พี่ nadech เขาถือไม้เยอะไงลูกแต่
ใช่ใช่มือไม่ว่างค่ะมือไม่ว่าง
ครับผม
แล้วอย่างนี้จะไปร่วมทำบุญกันเมื่อไหร่ยังไงคะถึง
ประมาณวันที่23ฮะเดือน
วันที่ 23
มีนา ใช่เดือนมีนา
ทำไมต้องเปิดคู่กันด้วยคะแบบคนเดียวใครคนนึงอะไรอย่างงี้หรือว่าชื่อแม่ไปเลยไม่ได้ค่ะ
นี่ แม่บอกว่าถ้าเป็นชื่อแม่อาจจะไม่มีคนบริจาคมา
ใช่ใช่ค่ะถือว่า
<laughs> ก็เอาเป็นอยากให้บุญเป็นให้ลูกเป็นตัวนำอะไรเงี้ยครับผมลูก
กระบอกเสียงเนาะที่ใหญ่
แล้วตอนนี้ยอดเยอะยังคะ
ก็400,000กว่าครับผม
400,000กว่าแล้วค่ะ
มันครั้งที่แล้วก็ได้ไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ก็จริงๆเราเปิดบัญชีไปเรื่อยๆครับผมครับ
nadech พี่ขอวนไปถามเรื่องเห็นบอกว่ามีการจัดระเบียบสังคมของนักข่าวไอ้ยไม่นะคะแฟนคลับ
แฟนคลับ
อ๋อ
ใหม่อะไรเงี้ยเล่าเรื่องราว ให้ฟังนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างจะเหมือนเขา
ล่าสุดเหมือนในไอจีที่อ่าน
ใช่ก็ตามใน IG พี่อาเลยครับผมรายละเอียดทุกอย่างได้ชี้แจงไว้ในนั้นแล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองไปดู IG พี่อาดูนะฮะ
แล้วทาง
ครับผม
nadech yaya ทราบรายละเอียดหรือยัง
เหมือนพี่อาได้คุยอะไรกับเราไหมครับ
คุยครับจริงๆเราคุยกันก่อนครับผมก็เป็นความคิดของทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นความคิดของทางเราด้วยซึ่งจะจัดแจงให้ทุกอย่างลงตัวแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีครับเป็นระเบียบอะไรเงี้ยครับ
ใช่
จริงๆมันมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
ก็
แสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ยิ่งใหญ่
คับแค้นคับข้อง
มีเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆที่มันทำแบบเป็น
ฮะ
case study ไหมแบบมันต้องจัดการ
ได้ชี้แจงไปแล้วครับผมก็มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆสะสมกันไปเรื่อยๆนี่เราก็ได้แก้ปัญหาตรงจุดตรงเหตุก็ถือว่าทุกอย่างก็จบไปด้วยดีครับผม
ครับ
ต้องการให้แฟนคลับเป็นแบบไหนคะแนวไหนแบบ
ใช่ เราไม่ได้ต้องการให้แฟนคลับเป็นแบบไหนครับผมเราต้องการให้แฟนคลับ เข้าใจเราด้วยนะครับผม่อันนี้เป็นแค่นี้เองให้เข้าใจเราด้วย
ใช
ได้มีการพูดคุยกัน
ใช่
แต่
แล้วเนาะ
คุยเรียบร้อยครับทุกคนน่ารักครับทุกคนโอเคครับผมไม่มีปัญหาอะไร
ซีเรียสกับเรื่องนี้มากไหมคะทั้ง yaya แล้วก็ nadech
อ
คือจริงๆแล้วเราก็ยินดีค่ะที่แบบว่าทุกๆคนรักแล้วก็แบบว่าอยากติดตามผลงานของเราแต่ว่าเป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่
ืม ครับผมแล้วก็ความเห็นควรด้วย
ใช่ค่ะ
ที่บอกปัญหาสะสมมันเช่นอะไรบ้างคะคือ
อืม
คือ
ตามยุ่งเรื่องส่วนตัวเราหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับบางทีเนี่ยเรื่องของการแจ้งคิว ในบางเว็บเนี่ยแจ้งผิดพลาด
ใช่
แล้วก็เป็นเกิดปัญหาทำให้
สร้างความสับสน
สร้างความสับสนให้กับแฟนคลับหรือว่าผู้ใหญ่หลายคนที่จะไปตามงานน้องปรากฏว่าไปตามอ้าวไม่เจอแล้ว ก็มาหาว่า
เบี้ยวคิว
มาเป็นแบบว่าเป็นความผิดของ nadech กับ yaya ไปซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยว่าไม่ใช่หรือว่าแบบว่าไม่มีโกหกบ้างอะไรอย่างนี้ครับผมก็เราก็ทำให้ทุกอย่างให้มันแฟร์ๆกับทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
แสดงว่ามีรับปัญหามีตลอดใช่ไหมครับจะต้องจัดการหรือว่า ปัญหาเข้ามามีตลอดแบบว่า
ปัญหามีให้แก้อยู่แล้วครับผมก็แก้ไปเรื่อยๆครับใช่ครับ
ค่ะ
ถือว่าผ่านพ้นไปได้
yaya กังวลในเรื่องว่าแฟนคลับอาจจะมีแบบบาง
ครับ
น้อยใจไหม
ดีครับ
กลุ่มไหมที่จะต้องอาจจะน้อยใจหรือว่าอะไร
คือจริงๆแล้วที่เราทำทุกอย่างนะคะคือเป็นกลุ่มที่น้อยมากเป็นส่วนบุคคลที่แบบว่าค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นหนูว่าทุกคนน่าจะเข้าใจค่ะ
กลัวเขาจะมองกลับไปว่าเราจะเข้าถึงตัวยากไหมอะไรอย่างนี้
กลัวจะงอน อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่
อันนี้คงไม่นะผมว่าแฟนๆทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างก็ได้ชี้แจงแบบว่าเคลียร์มากๆแล้วนะครับผมอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะฮะ
ใช่ก็จริงๆก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ
อืม ใช่ทุกอย่างโอเคแล้วครับผมใช่
อา
ถือว่าคุยกันด้วยดีเนาะเคลียร์
คุยดีๆครับคุยดีๆไม่มีอะไรเลยใช่
หลังจากจัดการแล้วโอเคขึ้นไหมหรือยังไง
ก็ต้องคอยดูไปเรื่อยๆครับ
ใช่
ใช่ครับอืม
ต้องติดตามไอจีพี่อาไปเรื่อย
จริงๆถ้าย้อนเวลากลับไปเราอยากจะแบบไม่ดังเท่านี้ไหมคะจะได้มีความเป็นตัวส่วนตัวเยอะเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคนจะได้ไม่มาตามเราเยอะกว่า
อืมวันนี้ตอบยากนะครับผม ตอบยากครับไม่ตอบดีกว่า
ๆใช่แค่ หมดทุกวันนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
มีคนรักก็ดีแล้วครับผมวันนี้
ใช่ใช่
ตั้งแต่ตอนนี้กังวลไหมคะไม่กังวลแล้วเนาะเครียดไหมสบายใจเนาะ
ใช่ ไม่เครียดนะไม่เครียดไม่เครียด ใช่
โอเค
โอเคอ่ะ ถามทีนึงซื้อที่ไหนคะเนี่ยอยากกินจังเลย
อันไหนพี่
อ๋อเลย
เล่นะครับผมโอ
เซ้เว่นอีเลเว่น
ย จะ โชว์หวยทุกอย่างร้านป้าลุงแปะมีหมดครับผม Lay's MAXX นะครับเพราะว่าตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศแล้ว
ทั่วประเทศแล้ว
นะครับผมทั้งสองรสชาติเลยแต่ว่าถ้าอยากได้รสพิเศษหน่อยนะครับผมก็7-Eleven ครับผมใช่
ชิลลี่
กินแล้วไม่อ้วนครับแต่บริโภคพอประมาณนะครับผมนะฮะ
คือกินแล้วหล่อแล้วสวยเหมือน yaya ไหมคะ
โอ้หล่อสวยครับผม
มันแน่นอนค่ะพี่
แซ่บไหมคะ
แซ่บ
แซ่บ
โอเคเนาะ